สวัสดีทักทายนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับ วันนี้นะครับก็มาติดตามในวันพฤหัสนะครับที่ สิบ ฤดูร้อนปีแรกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจะเบาๆนะครับ ไม่มีวันเกิดของตัวละครไหนๆนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเกิดของตัวละครที่ชื่อว่าบาซิลนะครับ เข้ามาติดตามกันนะครับ ช่วงแรกก็เช็คสภาพ ภูมิอากาศเหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้อากาศแจ่มใสช่วงหน้าร้อน ฝนจะไม่ค่อยตกนะครับ ก็เรียกน้องหมาก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะมีภารกิจเหมือนเดิมนะครับ ก็คือนำไข่ไก่นะครับ เอาไปให้สำหรับตัวละครที่ชื่อว่าแอนที่โรงแรมนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ เอาไข่ไปส่งเนี่ย ก็ยังได้นะครับ เงินอยู่ที่จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ จี ด้วยกันนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าคนแคระตัวนี้วิ่งเร็วมากเลยนะครับ เข้ามา ดูแลสัตว์นะครับ ในส่วนของทางด้านวัวนะครับ ก็ยังเงินไม่มากพอนะครับ จะซื้อวัวเพิ่มอีก สอง ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อแกะเพิ่มอีก ห้า ตัวมีเงินอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า จี ครับ ไปลงทุนแต่ต้นหญ้าเยอะหน่อยช่วงนี้ ดูแลในส่วนของม้านะครับ แล้วก็กดทักทายไปหนึ่งครั้งครับ ผิวปากเรียกด้วย ปกติผิวปากเรียกแล้วค่อยมาทักทายนะครับ อันนี้ ผมผิวปากแล้วก็วิ่งหนีออกมาครับ วันนี้ในส่วนของหัวหอมโตแล้วนะครับ น่าจะมีรายได้จากหัวหอมอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการมาเก็บน้ำผึ้งตอนนี้น้ำผึ้งมูลค่าอยู่ที่ หกสิบ จี ด้วยกันนะครับ ก็เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับในการนำไปขาย และนอกจากนี้นะครับก็ทำการ ตอนนี้ไก่นะครับ ก็โตขึ้นเป็น สี่ ตัวแล้ว แต่ว่าผมยัง ยังต้องรอนะครับ รออีกนิดหนึ่งนะครับว่าให้ไก่เนี่ยฟักไข่เป็น สี่ ฟองด้วยกันนะครับ แล้วก็เช็ค ในส่วนของ ทางด้าน ทางไก่นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หัวใจก็ใกล้ครบ สิบ ดวงด้วยกันนะครับ ถ้าครบเนี่ยไก่ผมน่าจะออกไข่เป็นไข่ทองคำนะครับ ถึงจะไปตีชนะแต่ว่าหัวใจยังไม่เต็มครับ ขึ้นไปบนภูเขานะครับ เหมือนเดิมก็บางคนเนี่ยเล่นใส่สูตรหน่อยก็ จะไปทำการซื้อไม้นะครับจากช่างก๊อสนะครับ มันก็ดูจะง่ายไปนะครับ ผมก็เลยเล่นแบบประหยัดสุดเนี่ยไม่ได้ซื้อไม้จากช่างก๊อสสักสักอันนะครับ ใช้วิธี มาตัดจากตอนะครับ ลืมหยิบขวาน ก็บอกนิดหนึ่งนะครับ มีอาการไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มาบันทึกคลิปนะครับ น่าจะเป็น บัตรลงคอหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ มีอาการเจ็บคอนิดหน่อย ก็เลยอาจจะพูดเสียง แหบกว่าเดิมนะครับ ปกติก็แหบๆอยู่แล้ว กิจวัตรวันนี้ก็น่าจะ เบาๆเหมือนที่บอกนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างมากก็นอกจากทำการปรับหน้าดินกำจัดวัชพืชนะครับ ไปซื้อหญ้ามาปลูกตามจำนวนเงินที่มีในตัวเกมนะครับ ก็จะมาเก็บหัวหอมขายนะครับ วันนี้น่ารายได้จะเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งเหมือนกันจากการนำหัวหอมไปขายนะครับ แต่จะอาศัยแต่หัวหอมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็เพิ่มมูลค่าโดยการไป ขุดแร่ด้วยนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องของไข่ไก่นะครับ ที่จะต้อง นำไปให้สลับแอนที่โรงแรมนะครับ ก็ได้เงินอีก ที่ สี่ร้อยห้าสิบ จี ด้วยกันครับ ก็มีรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ จริงๆมันยังมี อีกเหตุการณ์หนึ่งในเดือนนี้นะครับ จะเป็นวันเกิดของแอนในวันที่ สิบเจ็ด แต่ว่าปีนี้ผมไม่รีบนะครับ คอนเทนต์ตัวนี้ก็ยังเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ทำในส่วนของปีหน้า แต่ว่าสามารถให้ของขวัญเธอได้นะครับ อาจจะเตรียมไข่มาต้มในบ่อน้ำแร่นะครับ แล้วก็มอบให้เธอในช่วงวันเกิด ในช่วงภาคเช้าที่เธอ เดินมาตรงบริเวณนะครับ เมื่อสักครู่นี้หน้า น้ำตกนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรเยอะและอีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะพูดไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พยายาม มีอะไรเล่านะครับ ก็พูดคุยไประหว่าง เล่นนะครับ ในส่วนของเกมนี้ด้วยครับ อ่ะ เต็มแล้ว ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับ จอยเด้งนิดหนึ่งครับ อ่ะ โอเค น่าจะอยู่ที่ห้ารอบด้วยกันนะครับ ห้าหรือหก น่าจะหก อ่า น่าจะ หกนี่แหละ หก ห้า สามสิบ ในการส่งไข่นะครับ ก็จะส่งเป็น จำนวน เจ็ด วันด้วยกันนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่สองนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้ทำการ ตัดต่อคลิปในส่วนของทางด้าน การส่งไข่ให้แอนนะครับ โดยการ เก็บคลิปนะครับ แต่ละตอนทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ตัดต่อไปล่วงหน้าแล้วนะครับ จะได้ลงตอนไหนก็ต้องให้เหตุการณ์ครบซะก่อนนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งลงเกี่ยวกับคลิปนะครับ ที่มีเรื่องของการอัพราคาน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็คลิปการเล่นประจำวันสักนิดหนึ่งครับ ก็มาในรอบที่สองนะครับ ใช่แล้วมันใส่ไปประมาณหกนะครับ ก็น่าจะห้ารอบ หก ห้า สามสิบ ตอนแรกนึกว่า เราเก็บได้ ห้าก้อนเท่านั้นนะครับ สำหรับแร่ เดี๋ยวเช็คดูสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าตอนนี้อยู่ในตะกร้าที่ ยี่สิบสี่ น่าจะอีกรอบเดียวครับ เหนื่อยในลำดับที่สองแล้วนะครับ อ่ะยังนะครับ จอยผมมันจะค่อนข้างจะเด้งนิดหนึ่งครับ จอยในการ เล่นเกมส์นี้ครับ ก็น่าจะขุดให้เต็มกระเป๋าก่อนแล้วค่อยมาคัดออกนะครับว่าได้ไหน น่าจะทองแดงนี่แหละครับ ที่โดนคัดออกเพราะว่าเจอเยอะเหลือเกินโยนทิ้งเลยครับ โอเค ขอเช็คอีกรอบหนึ่งครับ ถึงจะมั่นใจแล้วก็ต้องทำการเช็คนะครับ แล้วก็จัดกระเป๋าไว้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ นำสลับแร่ไปขายครับไม่ใช่อะไรนะครับ ครู <coughs> กลัวว่าคนแคระนี่วิ่งมาแล้วก็จะมาเอา จะมารับแร่เราไปกลายเป็นว่าเราเอาให้คนแคระนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการช่วยคนแคระนะครับ เก็บหัวหอมอีกทีหนึ่งอ่ะให้ดูนิดหนึ่งครับ นี่กำลังต่อเติมบ้านนะครับสำหรับช่างไม้กอสนะครับ เดี๋ยวผมไปรีบไปก่อนนะครับ รีบไป เดี๋ยวไปทางตรงดีกว่าครับ เดี๋ยวเช็คเงินก่อนนะครับ ตอนนี้เงินมีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จี นะครับ ก็นำไข่มาให้สลับแอนนะครับ น่าจะเป็นบทสนทนาเดิมตั้งแต่เมื่อวานครับ Did you bring the three eggs นะครับ ก็ถามเราเกี่ยวกับว่าได้นำไข่มาไหม เขาก็บอกยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ เขาจะนำไข่ไก่เนี่ยมาให้สลับ ทีมงานเนี่ยนะครับทำอะไรสักอย่างนะครับ เมนูในโรงแรม แล้วก็มีการชำระนะครับ ค่าใช้จ่ายให้เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ น่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ จี ครับ Here payment for the eggs นะครับ สำหรับค่าไข่ครับ เป็นวันที่สองนะครับในตัวเกม โอเค เช็คนะครับ ก็มีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า จี นะครับ ไปซื้อหญ้ามาปลูกดีกว่านะครับ จริงๆจะต้องซื้อ นะครับที่รีดนมวัวด้วย แล้วก็รวมไปถึง ทางด้านนะครับกรรไกรตัดขนแกะ ที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่เอาเป็นว่าอาจจะซื้อพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าร้านของไซบาร่าวันพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิดหรือเปล่า ก็น่าจะซื้อได้แค่เพียง สามถุงเท่านั้นนะครับ ก็ต้นหญ้ามีราคาพอสมควรนะครับ แต่ว่าปลูกมาก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็นำหญ้าหรือฟางเนี่ยเอาไปให้สลับแกะนะครับ แกะแล้วก็วัวเป็นอาหารได้ครับ แล้วก็ป้องกันวัชพืชไม่ให้ขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็ควรจะแบ่งพื้นที่เก็บไว้ปลูกผักด้วยเช่นกันครับ ก่อนที่ผมจะไปกำจัดวัชพืชนะครับ ผมก็จะทำการ ช่วยคนแคระนะครับ นำ หัวหอมเนี่ยมาขายก่อน ก็ต้องแบ่งเป็นช่วงๆครับ จะได้ รับรายได้ทีเดียว ถามว่า เก็บเลยเวลาขายได้ไหม ถ้าเก็บเลยเวลาขายเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยอาจจะ ได้ในวันถัดไปอีกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่อยากเสียเวลาในตรงจุดนั้นนะครับ ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ ทำการโยนใส่ ตะกร้าครับ บางคนก็หยิบจนเต็มกระเป๋าแล้วก็เอาไป เอาไปโยนทีละอันนะครับ แต่ว่า ใช้ตะกร้านี่แหละนะครับ มันจะได้เซฟเรื่องของเวลาด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกในสไตล์การเล่นของใครแล้วกันครับ นอกจากเก็บแล้วนะครับ ก็ต้องแบ่งเวลาในการ ปลูกเมล็ดหัวหอมในล็อตใหม่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะ อีกประมาณ รอบเดียวนะครับ แล้วก็เก็บให้เต็ม กระเป๋ากันด้วยครับ น่าจะหมดทุกจุดแล้วมั้งครับ คนแคระอ่ะเดินแล้วแปลว่า น่าจะเก็บครบทุกจุดแล้วนะครับ ผมก็นำในส่วนของ หัวหอมนะครับ มาโยนไว้ก่อน แล้วก็คอยดูว่าเย็นนี้ผมจะ ได้รายได้นะครับ ทั้งหมด เท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่มีละ เดี๋ยวเราเช็คนิดหนึ่งครับ ก็จะบอกจำนวนนะครับ เมล็ดหัวหอมอยู่ที่ หนึ่ง อ่า ไม่ใช่เมล็ดนะครับ เป็นผลไปละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ผลด้วยกันนะครับ ในการนำไปขายครับ โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ ปรับหน้าดินสักนิดหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวมา โรยพวก เมล็ดพันธุ์นะครับ หัวหอมเพิ่มเติมนะครับ ที่ต้องการจะ ปลูกเพิ่มครับ อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ครับ ก็เคลียร์ปรับหน้าดินให้เรียบร้อยครับ ก็เว้นไว้ประมาณสองช่องแบบนี้นะครับ อ่า ผมในสไตล์ผมผมคิดว่ามัน มันน่าจะดูสวยกว่านะครับ บางคนก็เว้นแค่ ประมาณช่องเดียวครับ แต่ที่ผมเว้นแบบนี้แล้วก็ปลูกแบบนี้นะครับ ก็เน้น ความคุ้มค่านะครับ ในการที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ เขาบอกโว้ว นะครับ น่าจะดีใจมากเลยวันนี้นะครับ ที่เรา ขายของน่าจะดู ดูรายได้ก่อน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า จี ด้วยกันนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ไปซื้อ น้องวัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ คือเล่น หนึ่งจุดจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ ผมก็น่าจะเลือกขุดแร่ไปนะครับ แล้วก็มาเน้นรายได้ในฟาร์มซะมากกว่า โอเค ก็มีวัชพืชอยู่หลายจุดด้วยกัน โอเคครับ ก็ช่วงหกโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนับช่องก่อน เวลาหว่านเมล็ดมันจะได้ถูกจุดนะครับ น่าจะจุดนี้นะครับ อ่ะ กดผิดจนได้ โอเค หรือว่าผิดอยู่ดี น่าจะถูกแล้วนะครับ เพราะว่านั้นเพิ่งหว่าน อ่ะ เข้าใจละแล้วก็มาจุดนี้ครับ แหมต้องนับ นับให้ถูกจุดด้วย เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ คือถ้าคำนวณทำการซื้อเนี่ย เมล็ดพันธุ์ผมน่าจะวางแผนได้พอดี หมดถุงพอดีนะครับ แล้วก็ตามพื้นที่ที่ผมวางแผนไว้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูครับ ก็จะนี่ครับตามนี้ ส่วนอีกหนึ่งแถวที่ค้างนี้ก็น่าจะปลูกเป็นครั้งสุดท้าย แปลงปลูกผักผมจะมีอยู่ทั้งหมด ผมวางไว้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แถวด้วยกันนะครับ อันนี้ตามแผนที่วางไว้เกี่ยวกับพืชผักทุกฤดูนะครับ ก็มาจัดการเหลืออีกหนึ่งจุดด้วยกันครับ คงจะต้องไปแช่น้ำแร่ด้วยนะครับ แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ครับ ตอนนี้วัชพืชก็น่าจะไม่ขึ้นตามจุดที่ผมหว่านเมล็ดไว้ เมื่อกี้นี้หว่านสามช่องบนนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าโดยระยะยาวเดี๋ยวก็จะมีความคุ้มค่านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวหว่านเรื่อยๆนะครับ คงจะเต็มพื้นที่นะครับ ก็มีรายได้เท่าไหร่ก็ค่อยค่อยๆขยับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำการไปให้น้องหมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทำการไปแช่ในส่วนของทางด้านนะครับ น้ำแร่นะครับ บางคนเรียกน้ำพุ น้ำพุน่าจะพุ่งขึ้นนะ ผมเรียกน้ำแร่เพราะว่าเป็นน้ำที่อยู่ใกล้ อ่า ใกล้กับเหมืองแร่นะครับ เป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับ ก็กะว่าน่าจะหมดตอน สามทุ่มห้าสิบแล้วกันครับ คลิปถึงจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ว่า คลิปน่าจะมีความยาวเพราะว่าภารกิจเกี่ยวกับหัวหอมเมื่อสักครู่นี้ครับ ทั้ง กำจัดวัชพืชแล้วก็หว่านเมล็ดนะครับ แล้วก็มี ปลูกต้นหญ้านะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับน้องหมาน่าจะหลับแล้ว ผมจะไม่ผิวปากเรียกนะครับ เหมือนกับว่า เราไปกวน สุนัขของเรานะครับ ผมจะเรียกเฉพาะเวลาสุนัขมันไม่หลับนะครับ อ่ะหลับแล้วจริงด้วย เดี๋ยวเช็คนิดหนึ่งครับ วันอาทิตย์น่าจะเป็นเทศกาล ปามะเขือเทศนะครับ ผมกล่าวว่าถ้าต่อเติมบ้านเสร็จทุกวันเสาร์เนี่ยจะได้วางแผนซื้อเครื่องครัวด้วยนะครับ โอเคก็น่าจะ หมดภารกิจแล้วนะครับ ก็กด เอฟ หนึ่ง Save ไว้นะครับ แล้วก็ สำรองไว้อีก สล็อตหนึ่งนะครับ เป็นสล็อตแรกครับ เซฟผ่านตัวโปรแกรมที่ใช้เล่นแล้วก็ เซฟผ่านตัวเกมโดยตรงนะครับ สุดท้ายก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ